ต่อไปนะครับท่านนี้อยู่ไหนเนาะท่านนี้
บนฐาน
ตำนานเจ้าพ่อผู้เงินนะครับตัวนี้
ช่อมะขามหวาน
เหลือท่านนี้ ไว้เป็นมรดก
ทุกท่านโมที่ลงนะครับโดยการสนับสนุน หน้าที่ของ ช่อมะขามหวานและนางอรทัยเบิกฟ้า ทุกจุดทุกมองปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงช้า ทำได้หลายๆผลงาน ตัวนี้ 3 2 1
ตึงตึงแล้วครับ น่าเสียดายครับอรทัยเบิกฟ้าช่อมะขามหวาน
ไป เป็นเวลาบอสุดนะครับ มีอาการสะดุด
รอลุ้นคะแนนครับ
โอ้โลเลย
โคโลเลย
โยกตัวออกมา เอา
เอาแล้วดันนิดนิด
ต้มใส่กบกันแล้ว
รอฟังเวลาจริงครับ150ผ่านไป
พี่น้องครับนะครับ ผ่านมาตำแหน่งทางที่เหลือก็ไม่ได้มีแรงขึ้นไปถึงนี่ทอง ระหว่างที่ทำตอนใหญ่กับอาตอนน้อยนะครับ
มันมาตรง
แสงไฟเด้อ ในงานนะครับเบิ่งเห็นเลยที่บอกกันน้ำ
นี่ครับ ครับบังไฟ
เห็นเลยที่บอกกันความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับ โอมนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะโอมสีหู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 โอมเพียงไปคุณต้องพงคุณไป ลงมาไก่พ้น
ครับบังไฟเห็นนะครับ ก็คิดว่า FC ก็จะเห็น
หัวมันหัวมากเป็นกาทอง เฮ้ยแต่ว่ามีกับตัวไผ่ตัวมันที่กันล่ะ
บังไฟครับ
ห่วย ที่ขามไปพูดรอบาทล่ะ เสียงเนี่ยก็ต่อไป พี่น้องที่อยู่ทั้งแถวแถวเฉียงเรือเด้อ แถวแถวเฉียงเรือเด้อบาทเนี่ย เฉียงเรือเฉียงเรือ ได้ไปเรื่อยๆมาแล้วเรือเรือหา จมกับจมบ่ได้แล้วเพราะว่าใกล้ไปมันจมบ่ทัน240
ช่อมะขามหวานบวกอรทัยเบิกฟ้าได้240ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ